มาสูมผมไอพี่น้องได้ก็ได้สิเขาคู่ก็ในขันอ,นอ่อมมาได้ก็คาเลยมาตอบคำถามอ่าเป็นพี่น้องได้ผมครับก็ได้ในคาที่ว่าอ่าน้องก็ไในในขันอ่อมที่ว่าส่วนปันลายเฮ็ดอ่ายาเพชรหอมหอมอีกนึงในขันอมส่วนปันลายเฮ็ดยาเพชรหอมหอมในขันอ่อมคือลายเฮ็ดยาเพชรหอมหอมใน คาอยู่ดังปางลงแต่คาอยู่ดังวันนอกในขนรแต่ว่าคามยายามเลยกินเชฟออกในขนรอ,อันนี้ก็ยำหับซื้อคามยายามเลยกินแล้วก็ากคมมมามผู้จักในขณร์เมื่อวันนั้นเด้ผู้จักในขนรแต่ว่าว่ายเลยเสียทีคอมเมนต์เันเตรียมเตรียมมาในยูทู e ในช่องยูทูปเขาวในคาก็เลยถามก็ได้ก็ได้เสียหลายๆก็ในขนร์ได้ก็คาเขาก็ เขาพูดจักนะครับเขาว่าเป็นใสิเนื้อเสิรพักในมันหวานนานในขณะมันหวานนานในรับอ่ะแต่ว่าค้าก็เพว่าหวานนานความนานในเขาก็ข้าก็เพราใครจ้ามด้วยใครกินด้วยเย้าในขนมหัวได้หาชื่ออะไรดีๆข้าก็พูดในขนะนะแล้วก็ค้าก็หมอเฮ็ดในเขานะขนะค้าก็หาหาลายเห็ดมันค้าก็เต็มลงก่อนนะเพื่อเหย้ะในขนมข้าก็เต็มลงนะเพืใช้ลงในกลุ่มหลายกลุ่มเย้าในขณะแต่ว่าอันนี้เผอันนี้เผ้าตรอบมาเสก็ในขนมมีผ้าลาดมาเสก็ว่าเออเฮ็ดหื้อยล้ก็ใส่สังหลาย เฮ็ดือพองเฮ็ดหือเฮ็ดอันนั้นขะนอมีผัดตักมาเสร็จก็ข้าก็จามลุงกว่าหาข้อมูลหาลอกล้าเฮ็ดมันเย่าในขะนออันนี้ก็ยอมน้อมใหญ่ๆน้ำในขะนอค่ามข้ามหามาลงปันไล่ข้ามู้ในขะนอเพราะว่าข่าวดังตังนาเพราะว่าค้ามีแต่ก้อนเดียนผู้จักเดียนโมเฮ็ดข่าเดี๋ยวมาลุงข้าเดี๋ยวมาลงเนสในขะนอเอาละคร่ะมายสูงค่ายอมน้อมนังน้ำในขะนอ